ภาพของคุณ Marilyn Monroe นะฮะตอนนี้ทาง Marilyn Monroe นะฮะแน่นอนครับ Marilyn Monroe เขาเสียชีวิตแล้วนะฮะแต่ว่ามันกำลังจะมีภาพยนตร์ที่เป็นชีวประวัติของ Marilyn Monroe นั่นคือภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Blonde นั่นเองครับ
Film Force SHOT NEWS
Blonde นะครับเป็นภาพยนตร์ชีวประวัติของนักแสดง Sexy Star Marilyn Monroe นะครับซึ่งแสดงนำโดยตัวของนักแสดงที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบหน้าตาเขามากเลยหน้าตาเขาวอนเดีย <laughs> Ana de Armas นั่นเองนะครับจากเจมส์บอนด์007 No Time to Die นะฮะหรือว่าที่ผมรู้จักเธอเลยก็คือภาพยนตร์เรื่อง Knives Out นั่นเองนะครับซึ่งใน Blonde เรื่องนี้นะครับเราจะได้เห็นเรทที่เป็นเรทอายุผู้ชมสำหรับชมในสหรัฐนั่นคือ NC-17 นั่นเองนะครับทางเว็บไซต์ได้มีการประกาศเรทอายุผู้ชมของสมาคมภาพยนตร์สหรัฐอเมริกาได้ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เรทของ NC-17 นั่นเองซึ่งมีค่าเทียบเท่ากับเรท X ดั้งเดิมเลยนะครับห้ามผู้ชมตั้งแต่อายุ 17 ปีลงไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้โดยให้เหตุผลว่ามีเนื้อหาทางเพศบางส่วน ทีนี้ครับผมไอ้ภาพยนตร์เรื่อง Blonde เนี่ยมันไม่ได้ลงในไหนนะครับมันลงทาง Netflix นะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันจะมีรูปแบบที่มันแตกต่างออกไปคือ Blonde เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยภาพยนตร์เรื่องไหนที่เขาลง Netflix เขาก็ลงแค่ Netflix อย่างเดียวมันจะไม่ลงทั้งโรงภาพยนตร์ทั้ง Netflix อย่างนี้นะครับทีนี้พอมันลงทั้ง2ส่วนทั้งทางสตรีมมิ่งแล้วก็โรงภาพยนตร์ด้วยเนี่ยทาง Netflix ก็ลงทางโรงภาพยนตร์ก็มีการฉายด้วยเหมือนกันนะฮะจึงไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรตติ้งมันจะวัดยังไงมันจะดีแค่ไหนแต่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาน่าจะพัฒนาไปในอีกขั้นหนึ่งของการชมภาพยนตร์ทั้งที่บ้านแล้วก็ในโรงภาพยนตร์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับทางผู้กำกับอย่างแอนดรูว์โดมินิกนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงฉากล่อแหลมในหนังนะฮะว่าถ้าคุณเคยดู Euphoria ทาง HBO นะครับเรื่องของ Blonde เรื่องนี้มันจะรุนแรงกว่าอะไรที่อยู่ ใน Euphoria มากๆเลยนะฮะผมมีภาพภาพหนึ่งมาให้ดูกันนะฮะไม่ใช่ภาพภาพหนึ่งหรอกหลายภาพเลยภาพของคุณ Ana de Armas นะครับแต่งตัวเป็น Marilyn Monroe นะฮะให้เราได้เห็นเลยว่าเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะ copy paste นะฮะเหมือน Marilyn Monroe ต้นฉบับพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองดูภาพยนตร์ชีวประวัติแต่ผมบอกตรงๆนะภาพยนตร์ชีวประวัติเนี่ยไม่ happy ending หรอกโดยเฉพาะเรื่องราวของ Marilyn Monroe เนี่ยฮะผมว่า ถ้าเล่าถึงตอนจบของ Marilyn Monroe เนี่ยก็คือการที่เธอเสียชีวิตอยู่ในโรงแรมใช่ไหมแล้วมีแม่บ้านไปเจอเนี่ย เรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้ happy ending แน่นอนนะครับเพราะงั้นรอคอยติดตามดูนะครับว่าเรื่อง Blonde เนี่ยจะทำให้เราตราตรึงใจได้ขนาดไหนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel